สี่ พฤติกรรมที่จะกลายเป็น New Normal ในยุคปัจจุบัน สวัสดีครับ ผม Tikky Digital Club นะฮะวันนี้เรามาคุยเรื่องของพฤติกรรมในยุคนี้ หรือที่เราเรียกว่า New Normal เป็นเรื่องปกติเนี่ยแหละครับ มันอาจจะใช้วิธีการใหม่ๆ รูปแบบใหม่ๆ กับชีวิตที่เป็นเรื่องปกติ ยกตัวอย่างเช่น การที่เราจะเดินไปซื้อของที่ช็อป เราเดินไปซื้อของที่ห้างร้านต่างๆ มันก็อาจจะต้องกลายมาเป็นการซื้อของบนโลกออนไลน์แทน อย่างเงี้ยเขาเรียกว่าเป็น New Normal ในรูปแบบของการจับจ่ายนะครับ ก็มีหลายรูปแบบมาก แล้วก็วันนี้เราจะมาคุยเรื่อง สี่ พฤติกรรมที่จะเปลี่ยนแปลงในยุคนี้นะฮะ อันที่หนึ่งครับ คนส่วนใหญ่จะคุ้นชินคำว่าดิจิทัลมากขึ้น หลายๆ คนที่ไม่เคยเรียนรู้เรื่องแอปพลิเคชัน หลายๆ คนที่ไม่เคยเรียนรู้เรื่องของสื่อดิจิทัลต่างๆโซเชียลมีเดียต่างๆ กลายเป็นว่าเราจะต้องมาเรียนรู้และปรับตัว พูดง่ายๆว่าสถานการณ์มันทำให้คุณจะต้องปรับตัว และมีการปรับตัวอย่างนี้ไปอีกสักระยะหนึ่ง และเมื่อปรับตัวไปแล้วมันทำให้พฤติกรรมของเขาเปลี่ยนไปครับ ข้อที่สองครับผู้บริโภคเนี่ยสนใจสินค้าที่เป็น local brand มากขึ้น นั่นหมายความว่าสินค้าที่เป็น local ในยุคปัจจุบันสามารถทำการตลาดได้บนโลกออนไลน์นะครับ เมื่อผู้บริโภคมีเวลามากขึ้น ใช้โซเชียลมากขึ้นสอหาสินค้าที่เป็น local brand และมีคุณภาพมากขึ้น ผมบอกได้เลยนี่ก็คือเป็นตลาดหนึ่งที่ผู้บริโภคหันมาจับจ่ายสินค้าที่เป็นลักษณะของ local brand มากขึ้น อย่าพลาดโอกาสในการทำตลาดนะครับ ข้อที่สามครับ มีการจับจ่ายซื้อของผ่านแอปมากขึ้นนะครับมีการจองที่นั่งผ่านแอปพลิเคชันตามห้างร้านต่างๆ มีการสั่งซื้อสินค้าหรืออาหารมาบริโภคที่บ้านมากขึ้น ผมบอกเลยว่าผู้บริโภคสามารถจับจ่ายผ่านแอปพลิเคชันมากขึ้นอย่างแน่นอน มันก็เป็นการเปลี่ยนพฤติกรรมของผู้บริโภคไปอย่างถาวรเหมือนกันครับ ข้อที่สี่ครับ เมื่อคนมีพฤติกรรมเปลี่ยนไปอยู่บ้านมากขึ้น ทำให้โซเชียลมีเดียเป็นสื่อหลักที่ทุกคนเสพกันในขณะที่อยู่บ้านนะครับ ตอนนี้ยอดโซเชียลมีเดียต่างๆ ก็เติบโตขึ้น ยอดการสั่งซื้อของออนไลน์ก็มากขึ้น และพฤติกรรมเหล่านี้ครับจะอยู่กับเขาตลอดไป นี่คือ สี่ พฤติกรรมที่เป็น New Normal และมันอาจจะไม่กลับมาเป็นออฟไลน์อีกแล้วนะครับ นี่คือช่องทางต่างๆ ที่คนบนโลกออนไลน์สามารถทำการตลาดได้ ฝากไว้นะครับ และหากใครต้องการเรียนรู้เรื่องของการตลาดออนไลน์ ไม่ว่าจะเป็น LINE OA นะครับ Facebook Ad หรือว่า Google Ad เนี่ยทักไปที่ ไลน์ แอท ที จี จี ห้าห้า หากใครมีคำถามก็ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้โพสต์ได้เลย แล้วก็หากใครติดตามทางช่อง YouTube Tikky Digital Club การตลาดออนไลน์ ยังไงฝากช่วยกด Subscribe และกระดิ่งด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไป สวัสดีครับ